มึงเอาอะไรให้พ่อกูกินวะเนี่ย มึงหลอกขายตรงกูเหรอ ไอ้หัวหงอก บ่นเชี่ยอะไรมึงหุบปากแล้วอยู่เงียบๆ แกกล้าตบหน้าฉัน ขนาดพ่อฉันยังแม้แต่จะไม่เคย นั่นไง เหมือนกูเลย คอยดูนะเสี่ยวเก้อ อย่างแกน่ะ ยาแกน่ะมันไม่ได้ผลหรอก เสี่ยวเก้อ แกมันปิ้นปอก ถ้าพ่อฉันเป็นอะไรขึ้นมา แกตายแน่ กูขอสักทีเถอะไอ้ลูกเวร ปากปีจอ กล้าดียังไงไปกล่าวหาท่านเสี่ยว อ้าวพ่อ ตบหน้าหนูแรงจังเลย แสดงว่าอาการป่วย ใช่แล้ว อาการป่วยหายดีเป็นปลิดทิ้งเลยตอนนี้ ยาของท่านเสี่ยวนี่ของมันแรงจริง ไม่มีจกตา ท่านเสี่ยว ผมสมองหมาปัญญาควาย ลิอาจสงสัยท่าน ก่อนหน้านี้จะทุบฉันให้แม่จำหน้าไม่ได้กันสินะ ขอโทษครับ ผมมันโง่เองที่มองคนผิด ไอ้หมอกำมะลอ นี่มันทำร้ายท่านเสี่ยวเก้อชั่วช้าจริงๆ เด็กๆ ทุบแม่งให้แว่นหักเลย เสี่ยวเก้อ กูรับไม่ได้ มึงใช้ยาอะไรวะ ทำไมมันถึงได้ผลดีกว่าเซรุ่มสกัดจากเจียวลิงของกูได้ ผู้ป่วยน่ะติดพิษต่างหาก ยาของฉันช่วยให้เขาสำรอกของเสียอยู่ในร่างกายออกมา ส่วนยาของแกน่ะมันยาไบโอจีนสกัดจากสิ่งมีชีวิต ไม่เหมาะกับคนไข้ประเภทนี้ มันไม่ช่วยให้เขาสำรอกของเสียออกมา ไม่นะ รู้กว่ากูอีก นี่กูเป็นหมอหรือเป็นหมาไปแล้ววะเนี่ย ช่างน่าอาย แกนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆ ไอ้แว่น เสียแรงที่ไว้ใจ คุณฟานคะ ในเมื่อคุณหายดีแล้ว เรามาคุยเรื่องธุรกิจกันเถอะ เรื่องข้อตกลงที่จะขายห้างสรรพสินค้าให้เราใน3,000 ล้านหยวน อ๋อ เรื่องนั้นน่ะเหรอ หลบไปอีดอกทอง เมื่อฉันไปแล้วนี่ว่าจะช่วยรักษาคุณฟานแต่มีเงื่อนไข ได้เลยครับ ท่านผู้มีพระคุณอยากได้อะไรจัดให้ ไม่ต้องน้ำเน่าเยอะเข้าเรื่อง ฉันอยากได้ห้างของนาย โอ๊ย ปวด ตัวร้อน สงสัยยังไม่หาย ต้องการพักผ่อน ปวดหัว แล้วจับหน้าอกทำส้นตีนอะไรนี่ประธานรู้รึป่าวว่าตัวเองป่วยได้ยังไง ยังไงหรอ ดูจากคราบของสิ่งปฏิกูลในถัง ถ้าฉันเดาไม่ผิดละก็ คุณนอนกับเงินทุกวันใช่ไหม แน่นอนสิ มันเป็นงานอดิเรกของฉัน ฉันชอบมาก พ่อชอบนอนจมกองเงินบนเตียงน่ะ ใช่แล้ว สาเหตุจาก สาเหตุจากของเสียทองแดงที่อยู่ในธนบัตรระยะยาวส่งผลกระทบต่อระบบหายใจ ยาของผมช่วยคุณได้ชั่วคราวในระยะ ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่คุณจะกลับมาเป็นโรคนี้และตายห่าไปอย่างแน่นอน ไม่นะ เงินคือชีวิตของฉัน ถ้าไม่มีฉันอยู่ไปเพื่ออะไร อะไรของแม่งวะเนี่ย ทำตัวเป็นเด็กไปได้ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด ผมไม่ได้ขอฟรีๆ แต่ผมจะจ่ายเงินซื้อมันเอง อ้าว ก็เห็นบอกขอฟรี ปัดโธ่ โล่งอก ไม่ต้องห่วงผู้มีพระคุณ ของซื้อทั้งทีจะขายให้ถูกๆเลย ประธานฟาน แต่เราตกลงกันไว้แล้วนี่นา ไม่ต้องพูดมากอีเห็ดสด จะขายให้ใครมันก็เรื่องของฉัน ฉันจะขายให้เสี่ยว มีอะไรปะ